ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ Thara Beach Camping นะคะ อันนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งในโซนพื้นที่ที่สหกรณ์เป็นโครงการพิเศษของสหกรณ์นะคะ ในการที่เราก็เรียกว่าจะใช้พื้นที่นะคะของสหกรณ์ที่มีอยู่ปรับเป็นในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เพื่อที่จะเรียกว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะให้สมาชิกเนี่ยได้มาพักผ่อนและบริการกับบุคคลทั่วๆไปด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ขอเชิญนะคะ ชมธาราบีชของเราได้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะขอแนะนำที่มาของคำว่าธาราบีชก่อนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว beach มันต้องเป็นชายทะเลใช่ไหมคะ แล้ว beach กับน้ำกับทะเลเนี่ยมาอยู่ด้วยกันได้ยังไง ก็คืออย่างนี้นะคะ สถานที่ที่เราจะทำในจุดเนี้ยจริงๆแล้ววัตถุประสงค์เริ่มแรกของเราก็คือเราซื้อที่ดินแปลงนี้ไว้เพื่ออนุรักษ์พื้นที่ที่ติดแม่น้ำเพชรเพื่อที่จะเป็นของชาวบ้าน ซึ่งสมาชิกเรานี่แหละที่จะเป็นเจ้าของ แล้วก็ทำเป็นในเรื่องของท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะเป็นศูนย์เรียนรู้ต่างๆ ในเรื่องของทำเกษตรปลอดภัยนะคะ ในส่วนของ ธาราบีชเนี่ย ธาราก็คือแม่น้ำเพชรนะคะพื้นที่เนี่ยจะติดกับแม่น้ำเพชรนะคะ ส่วนคำว่าบีชนี่ก็คือเป็นในโซนของชายทะเล ซึ่งเรียกว่าในจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยมีทั้งทะเลและมีแม่น้ำเราก็รวมมาอยู่ที่นี่นะคะ การตกแต่งของที่นี่ก็จะเป็นในเรื่องของ เป็นเหมือนชายหาดชายทะเลผสมลงไปด้วย อันนี้ก็คือคำว่าที่มาของคำว่า Thara Beach Camping นะคะ ของเราณตอนนี้ที่จะแตกต่างไปจากที่อื่นก็น่าจะเป็นในเรื่องของ surfboard ซึ่งใครที่สนใจในเรื่องของ ล่องแม่น้ำนะคะ เพื่อชมธรรมชาติของแม่น้ำเพชรบุรีก็สามารถที่จะมาใช้บริการที่นี่ได้นะคะ ในเรื่องของเต็นท์เนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็จะไม่ใช่เต็นท์ในทั่วๆไปที่ใช้อยู่แต่มันจะเป็นเต็นท์ที่เป็นพิเศษเหมาะสำหรับที่เราจะเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ surfboard นุ่นก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ส่วนหนึ่งที่แขกที่มาแล้วนะคะ ก็จะติดใจในเรื่องของ เรียกว่าอุปกรณ์เสริมต่างๆ ที่ทางแคมป์เรามีให้นะคะสำหรับสายที่ต้องการเก็บภาพเป็นที่ระลึกอันนี้มีนะคะ แล้วสำหรับเสื้อที่ใส่นะคะ เสื้อที่ใส่นี่ก็เหมือนกันเราก็จะเห็นนะคะ ต่อไปเราก็ถ้าใครอยากได้เป็นที่ระลึกเนี่ยเราก็จะจัดทำตรงเนี้ย มีบริการให้ด้วยเพื่อเก็บเป็นที่ระลึกว่าเฮ้ยเราเคยมานะเราก็จะมีรูปของเราที่ถ่ายคู่กับ location ที่เราอยากจะเก็บไว้ที่เสื้อเนี่ยเราก็จะมีบริการตรงนี้ให้ด้วยในอนาคต สำหรับในเรื่องของอาหารนะคะ ในเรื่องของปิ้งย่างเนี่ยเราก็จะมีให้อยู่แล้วนะคะสำหรับปิ้งย่างก็จะเป็นในส่วนของหมูกระทะหรือถ้าสมมติว่าใครมีนำอาหารมาเองเราก็จะมีอุปกรณ์ในส่วนนี้อยู่แล้ว อาหารที่นี่เนี่ยเราก็เน้นเป็นในเรื่องของอาหารคลีนเป็นหลักนะคะแล้วก็พืชผักต่างๆเนี่ยเราก็จะปลูกของเราเองนะคะแล้วก็เป็นผักปลอดสารเพื่อที่เราจะได้มาใช้ในเรื่องของการ ทำอาหารหมูกระทะแล้วก็อาหารอื่นๆที่ เรียกว่า คนที่เข้ามาพักเนี่ยต้องการนะคะเดี๋ยวเราก็จะมีแปลงผักที่เบื้องต้นที่เราทำในจุดเนี้ยให้ชมด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในโซนของผักนะคะพืชผักต่างๆพืชสวนครัวอันนี้ก็เป็นในโซนที่เราจะนำไปใช้ประกอบอาหารเพื่อเลี้ยงแขกที่มาพักที่ แคมป์ของเรานะคะ ก็จะมีหลายๆอย่างนะคะมีหลายๆอย่างที่เราปลูกอันนี้พื้นที่ตรงเนี้ยก็เป็นจริงๆแล้วเป็นพื้นที่ในแปลงที่เราปลูกทุเรียน นะคะแต่ระหว่างที่ว่าทุเรียนยังเล็กอยู่เนี่ยเราก็จะทำพื้นที่บางส่วนเนี่ยมาปลูกเป็นแปลงผักเพื่อใช้ในโครงการของเรานะคะ ในโซนนี้นะคะที่พื้นที่ที่เราทำเป็นแปลงตัวอย่างนะคะก็เป็นในเรื่องของการปลูกทุเรียนนะคะทุเรียนที่นี่ก็มีหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะคะซึ่งทุเรียนแปลงนี้นะคะปีที่แล้วก็เพิ่งได้เก็บลูกไปนะคะปีนี้ก็เริ่มออกดอกเป็นบางส่วนเป็น2ชุดด้วยกันนะคะในการปลูกเห็นบอกไหมคะโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราเห็นจากที่อื่นเนี่ยการปลูกทุเรียนเนี่ยเขาจะปลูกเป็นพืชเชิงเดี่ยวไปเลยนะคะแต่ในส่วนของสหกรณ์เนี่ยในเมื่อเราทำเป็นตัวอย่างให้แล้วก็บางทีเนี่ยมันก็กว่าจะมีรายได้จากตรงนั้นนะคะของเราก็จะปลูกเป็นในแนวผสมผสานสำหรับพืชเหมือนเป็นชั้นอะทุเรียนสูงแล้วเราก็จะนำพืชที่ชั้นต่ำกว่าแล้วก็เก็บผลผลิตได้เร็วนะคะเราก็เลยลองลงมะละกอดูนะคะส่วนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ
Thara Beach Camping ที่พักโครงการพิเศษของสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนหนองขานาง จำกัด เป็นที่พักสำหรับสายแคมปิ้งที่ไม่ควรพลาด มีจุดกางเต็นท์บรรยากาศดี มีชายหาดน้ำจืด และมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำเพชรบุรี ตำบลกลัดหลวง อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี